สีดำเนี่ย
ฮะ
สีดำเนี่ย
ปล่อยไว้ก่อนพี่ มัดขึ้นบนเลยพี่ ไหนๆก็ขึ้นไปแล้วมัดไอ้หัวเสานั่นน่ะนั่นแหละ
เอาสายไฟมา เอาสายไฟนี่มาอ้าวไปไหนละ
สายสี
ไฟเศษมันตรงเนี้ย
น้ำเงินน่ะหลวงพี่เนี่ยนั่นน่ะเสียสายสีน้ำเงินน่ะ
นี่สีน้ำเงินนี่ดีกว่า
สีน้ำเงินนะครับ
โอ้ได้ไปเสื้อตัว ไม่ได้
ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ดูให้หน่อยเส้นนี้มันบนหรือล่าง เนี่ยผมจะดึงให้ เห็นไหมครับ
วันนี้ช่างเจี๊ยบมีผู้ช่วยนะคะปกติเวลาดึงสายเมน
เส้นบนใช่ไหม
จะทำคนเดียว
โอเคโอเคครับครับ
วันนี้ก็ยังชั่วหน่อยมีผู้ช่วย กำลังดึงสายเมนนะคะให้วัดมัชฌิมา เพราะว่าของเก่ามันรุงรังแล้วก็มันมากองอยู่กับพื้นมันเป็นอันตรายมาก อันตรายต่อญาติโยมที่เขามาทำบุญที่วัด นี่ก็ใกล้เข้าพรรษาแล้ว อยู่ที่เมืองกาญอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีวัดมัชฌิมา เรามาทำบุญให้หลายครั้งแล้วค่ะ ทำฟรีทุกอย่างนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ